สวัสดีครับเชฟโจครับวันนี้เรามาทำมูสมะพร้าวไส้ใบเตยลาวากันครับเมนูนี้นะครับผมจะมีองค์ประกอบทั้งหมดสามส่วนด้วยกันก็คือส่วนของมูสมะพร้าวส่วนของไส้ครีมใบเตยลาวาและส่วนของฐานข้าวพองในส่วนของมูสมะพร้าวเนี่ยเชฟเลือกใช้เป็นเดบิกวิปปิ้งครีมตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิปครีม dairy แท้นะครับคุณภาพพรีเมียมจากยุโรปเลยสามารถทำเป็นเนื้อมูสที่มีความนุ่มแล้วก็ฟูเบา มีความเข้มข้นหอมมันโดยที่ไม่กลบกลิ่นมะพร้าวนั่นเองส่วนตัวไส้เชฟก็ใช้เป็นเดบิกวิปปิ้งครีมเหมือนกันช่วยให้ไส้ใบเตยของเราเนี่ยมีความเข้มข้นอร่อยหอมมันนัวสำหรับเมนูมะพร้าวเนี่ยเดบิกวิปปิ้งครีมเนี่ยเหมาะมากๆเลย เมื่อทานคู่กันทั้งสามส่วนนะครับจะได้ส่วนของมูสมะพร้าวและส่วนของไส้ใบเตยตัดกับฐานแครกเกอร์ข้าวพอง ทำให้เค้กสูตรนี้เนี่ยมีความกรอบแล้วก็มีความนุ่มนวลเข้มข้น จะมีเทคนิคไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับเรามาเตรียมส่วนของครีมกันก่อนนะครับครีมเนี่ยจะมีทั้งหมดสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นไส้ใบเตยกับส่วนที่เป็นมูสมะพร้าวเดี๋ยวเริ่มจากส่วนที่เป็นไส้ครีมใบเตยกันก่อนนะครับเริ่มจากตวงน้ำมะพร้าวกับกะทิรอไว้ก่อนเลยจากนั้นตามด้วยเดบิกวิปปิ้งครีมตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิปปิ้งครีม dairy แท้นะเขาจะช่วยให้ครีมของเราเนี่ยมีความหอมมันนัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่เลี่ยนกะทิด้วย เราจะตวงทุกอย่างนะครับผมลงหม้อต้มไปเลยในนี้ก็มีน้ำมะพร้าวกะทิแล้วก็เดบิกวิปปิ้งครีม ตามด้วยแป้งกวนไส้น้ำตาลแล้วก็ผงใบเตยใครไม่มีผงใบเตยก็สามารถใช้เป็นน้ำใบเตยเข้มข้นได้นะครับ เชฟสอนวิธีการคั้นน้ำใบเตยไปแล้วนะลองไงลองไปย้อนดูตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อน ส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราจะใส่ไข่แดงลงไปตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ ใช้เฉพาะไข่แดงนะ หนึ่งฟองลงไปเลยวันนี้เชฟใช้เป็นไข่เบอร์สอง คนผสมให้เข้ากันก่อน โอเคตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะเปิดเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็กวนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมข้นแล้วก็เดือด โอเคตอนนี้ส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดแล้วนะครับเราก็จะปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาได้เลย เราก็จะพักส่วนของครีมใบเตยไว้ก่อนนะครับจากนั้นเรามาเตรียมส่วนของตัวครีมมะพร้าวกันส่วนผสมก็จะมีกะทิกับน้ำมะพร้าว จากนั้นตามด้วย น้ำตาลกับแป้งกวนไส้ คนผสมให้เข้ากันครับ คนจนแป้งกับน้ำตาลละลายดีนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำขึ้นตั้งไฟแล้วก็เปิดเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน กวนให้เดือด แล้วก็คนส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของมูสมะพร้าว ส่วนของใบเตยจะเป็นไส้นะส่วนนี้จะเป็นมูสด้านนอก โอเคตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มเดือดเบาๆนะครับเราก็จะคนไปเรื่อยอีกแป๊บหนึ่ง เห็นไหมปุดๆเบาๆจากนั้นเราก็จะยกลงจากไฟได้เลยแล้วก็คนต่อไปอีกสักพักหนึ่งให้เขาพอคลายร้อนให้ควันๆเขาเริ่มจางๆไปก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราค่อยใส่เจลาตินวันนี้เนี่ยเชฟใช้เป็นเจลาตินแบบแผ่นแช่น้ำเย็นรอเอาไว้แล้วตรงนี้ ให้เขาพอคลายร้อนก่อนนะครับอย่าให้เขาร้อนเกินไปถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปเนี่ยเจลาตินของเราจะเสื่อมนะมันจะทำงานได้ไม่ดี โอเคประมาณนี้นะควันควันเริ่มหายไปแล้วนะครับอุณหภูมิให้ได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เจลาตินที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่มแล้วแบบแผ่นนะลงไปเลย เชฟจะแนะนำเป็นแบบแผ่นจะสะดวกกว่านะครับผมใครใช้แบบผงก็ยังไงลองดูท้ายสุดนะครับ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ให้เย็นสนิทแล้วเราค่อยตีวิปครีมแล้วก็ผสมลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ครีมครบทั้งสองสูตรแล้วแรกเอาไว้ทำมูสมะพร้าวพักเอาไว้ให้เย็นสนิทเลยแต่ว่าไม่ต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะ สูตรที่สองก็คือไส้ใบเตย อันนี้พร้อมใช้งานแล้วพักเอาไว้ให้เย็นสนิทได้เลยแช่เย็นรอได้เลย โอเคเดี๋ยวเราพักให้เย็นสนิทก่อนนะครับแล้วเราค่อยกลับมาทำกันต่อ ตอนนี้ตัวครีมมะพร้าวที่เราเตรียมไว้เนี่ยเขาก็เย็นสนิทแล้วนะครับก็คือไม่ร้อนไม่อุ่นแล้วนะเย็นสนิทนะนำมาผสมกับวิปครีมกันซึ่งสูตรนี้เนี่ยเชฟเลือกใช้เป็นเดบิกวิปปิ้งครีมตัวนี้เนี่ยเขาเป็นวิปปิ้งครีม dairy แท้คุณภาพพรีเมียมจากยุโรปเลย จะช่วยให้เมนูมะพร้าวของเราเนี่ยมีความอร่อยแล้วก็หอมมันนัวมากยิ่งขึ้น ใช้หัวตีตะกร้อนะครับผมเปิดเป็นความเร็วกลางค่อยๆไล่ระดับนะครับผมจากความเร็วต่ำขึ้นเป็นความเร็วกลาง วิปครีมต้องใช้แบบแช่เย็นจัดๆนะครับไม่งั้นเขาจะตีไม่ขึ้นสวย ตีให้ส่วนผสมเริ่มข้นขึ้นนะครับแล้วก็เป็นลายตะกร้อแบบนี้ มันเหมือนกับว่าเกือบจะยอดอ่อนนะแต่จริงๆก็คือเดี๋ยวคนไปอีกแป๊บนึงเขาก็จะขึ้นยอดอ่อนเองนะครับวิปครีมสูตรนี้เนี่ยเขาตีขึ้นฟูได้ง่ายแล้วก็เซ็ตตัวได้ดีมากเลย ประมาณนี้พอแล้วนะครับ เราก็จะใช้ ไม้พายก่อนคน สักแป๊บหนึ่ง จากที่มันอ่อนๆเมื่อกี้มันก็จะเซตตัวขึ้นอีกนิดนึงกลายเป็นยอดที่มันอ่อนแล้วเมื่อกี้เหมือนไม่ตั้งยอดเนาะตอนนี้เป็นยอดอ่อนแล้ว เพราะฉะนั้นระวังนะครับผมอย่าตี over whip ไปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทใส่พิมพ์ครึ่งวงกลมกัน จากนั้นก็ค่อยๆแบ่งใส่ครับ แล้วก็คนให้เข้ากันได้เลย ตรงนี้คนแรงๆและเร็วๆได้นะครับแต่ว่าอย่าคนนานเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะยิ่งเซตตัวมากขึ้นอีกเดี๋ยวพอมาเซตตัวเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ใส่พิมพ์ของเราแล้วไม่สวยนะครับส่วนผสมสุดท้ายที่ได้จะประมาณนี้ ก็คือเหมือนกึ่งๆเหลวหน่อยบีบขึ้นทรงไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเหลวเป็นน้ำนะครับก็จะเป็นลักษณะข้นๆแบบนี้ อันนี้คือเนื้อที่เหมาะที่จะใส่กับพิมพ์ของเรานะครับสามารถให้มันเหลวกว่านี้อีกนิดนึงได้ แต่ว่าอย่าข้นกว่านี้แล้วนะอันนี้ก็ข้นมากแล้วเดี๋ยวเชฟจะใส่ถุงบีบรอไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เชฟก็ใส่ครีมรอไว้ในถุงบีบเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะมีมูสมะพร้าวกับครีมใบเตยนั่นเองครีมใบเตยก็แช่เย็นรอไว้เลยนะครับเขาจะข้นขึ้นเองจากที่เขาตีเสร็จแล้วเขาจะเร็วๆใช่ไหม นะเดี๋ยวเรามาใส่กัน ตัวนี้ก็จะเป็นพิมพ์ครึ่งวงกลมนะครับผมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดเซนติเมตรเราก็จะใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน ตรงนี้กะเอาได้เลยนะครับเชฟไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะ ส่วนนี้จะได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นครับผม อ่ะครึ่งหนึ่งก่อน จากนั้นใช้สเปตูล่าหรือช้อนก็ได้ครับผม ปาดขึ้นมาแบบนี้ เก็บขึ้นมาให้ทั่วทุกอันเลย ปาดลึกๆหน่อยนะ ให้เขาไปให้ทั่วๆ ไม่งั้นเราแกะออกมาแล้วมันจะไม่สวยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเว้าเป็นรูตรงกลางแบบนี้ ประมาณนี้ได้ครบแล้วเนาะ ให้แน่ใจนะว่ามันไปให้ถึงทุกมุมนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไส้ใบเตยของเราลงไปตรงกลาง ไส้ใบเตยเนี่ยมันไม่มีเจลาตินนะ เวลาแช่เย็นแล้วเขาจะไม่เซ็ตตัวนะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วแต่เราชอบเลยนิดนึง มันก็ทำได้ประมาณห้าชิ้นแหละ ที่เหลือครับผมเราก็บีบปิดเลย จากนั้นก็ใช้สเปตูล่าอันเดิม ปาดปิดเก็บ ถ้าไม่พอก็เติมได้นะครับ พยายามให้มันเหมือนกับว่านูนขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแช่เย็นแล้วเนี่ยเขาจะหดลงนิดนึง ถ้าเกิดว่าเขาหดลงมาเนี่ยบางทีเค้กมันจะเว้า ก้นมันเว้าเนาะ เวลามันลงฐานแล้วมันจะเหมือนกับว่ามันจะไม่แนบฐานอะแล้วมันจะเคลื่อนง่าย โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบขอบเลอะช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยแกะออก จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชฟก็จะนำส่วนนี้เอาไปแช่แข็งไว้เลยครับผมช่อง freezer จนกว่ามันจะแข็งตัว อาจจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือว่าถ้าเกิดใครมี freezer ที่มันดีเนี่ยอาจจะ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้แล้ว หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้แล้ว แล้วแต่นะ จนกว่ามันจะแข็งแข็งแบบที่เราจะแกะออกมาได้โดยที่มันไม่เละนะครับ เพราะฉะนั้นแช่เย็นก่อนนะครับ เวลาอาจจะไม่แน่นอนให้เขาแข็งตัวไปเลยนะครับ ช่อง freeze นะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาประกอบเป็นมูสเค้กกัน ตอนนี้มูสเค้กของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำฐานเอาไว้รองเค้กกัน ซึ่งองค์ประกอบก็มีแค่ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะครับผมก็คือข้าวพอง อันนี้ก็ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลย กับแครกเกอร์ครับ แครกเกอร์ก็บดละเอียดแล้วก็ผสมได้เลย คลุกเคล้าพอเข้ากันครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็น white chocolate compound ละลายบนอ่างน้ำร้อนหรือว่าไมโครเวฟก็ได้ แล้วเราก็ชั่งลงไปเลย เอาไว้ยึด ให้เขาติดกัน จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะค่อยๆชั่งน้ำหนักไปชิ้นละประมาณ สามสิบ กรัม จากนั้นเราก็จะกดใส่พิมพ์ก็คือเป็นพิมพ์วงแหวน นี่ครับพิมพ์วงแหวนขนาด เส้นผ่าศูนย์กลาง แปด เซนติเมตร หรือว่าเท่ากับพิมพ์ เค้กของเรานั่นเอง ใส่ลงไป ตรงนี้ต้องรีบทำนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยว white chocolate เขาเซ็ตตัวแล้วมันจะ ไม่อยู่ เกลี่ยครับผมเกลี่ยให้ทั่ว จากนั้นก็ใช้แก้วหรือว่าที่กดคุกกี้นะครับผมกดให้เขาแบนลงไป แล้วก็ออกนะครับ มันก็จะได้หนาประมาณนี้ ถ้าเกิดรู้สึกว่าหนาเกินไปก็สามารถลดลงได้นะ เดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้น โอเค เดี๋ยวเชฟเอาแค่ สี่ ชิ้นก่อนนะครับผม เราก็จะนำส่วนนี้ไปเข้าตู้เย็นเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ เขาก็จะเซตตัวแล้วก็อยู่ตัวเป็นก้อนแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาประกอบเค้กกัน ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ฐานของเราที่เราแช่เย็นไว้มันก็เซตตัวดีแล้ว เห็นไหมว่าอยู่เป็นก้อนแบบนี้เลย เราก็จะเอามูสที่เราทำแช่เย็นไว้นะครับ แช่แข็งไว้ รีบแกะนะครับผม ตอนนี้ต้องรีบแกะนะ ตอนที่มันยังเย็นสุดๆอยู่ให้รีบแกะเลย ไม่งั้นมันจะติดนะครับ ใครทำขายก็ขั้นตอนนี้ใส่ถุงมือเนาะ เราก็จะวางลงไปบนตัว ฐานนี้ของเรา ข้างล่างถ้าเกิดว่าใครกลัวมันเลื่อนหลุด ให้เอามูสที่เหลือทาก่อนก็ได้นะครับ ทาก่อน เดี๋ยวเชฟก็จะเตรียมแผ่นรองเค้กเอาไว้ก่อนนะครับผม สี่ ชิ้น กับใบเตย ใบเตยเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาวางด้านบนแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับผม เป็นของกันเป็นของตกแต่ง วางรอให้เขาเริ่มคลายเย็นนิดนึงนะครับ เหมือนกับผิวๆเขาเริ่มแฉะๆเริ่มละลาย แล้วก็แปะได้เลย หรือว่าถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยอยากให้มันติดเยอะๆเลย ยังไงเดี๋ยวเชฟลองเอาเกรสทาให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เกรสใส่ก็คือซื้อสำเร็จรูปได้เลยนะ ทาบางๆให้ทั่วอย่างนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ รีบทา แล้วก็รีบแปะ อันนี้คือแบบ ติดเยอะๆเลย เอาเยอะๆเยอะๆเลย ตัวมันก็จะมีความ ใหญ่ๆนิดนึง เกรสใส่ที่เอาไว้เคลือบผลไม้เนี่ยแหละครับผม ทาๆไป ประมาณนี้ เดี๋ยวเชฟก็จะย้ายขึ้นตัวเค้กบอร์ดแล้วนะที่เราเตรียมไว้ ก็เอาครีมที่เหลือแต้มที่ก้นมาหน่อย มันจะได้ไม่ถลาย หรือใช้กลูโคสก็ได้ แล้วก็ย้ายได้เลย สุดท้ายก็คือใช้ครีมมูสที่เหลือไว้แต้มไปที่ด้านบนนิดหน่อย อาจจะขุดๆหน่อยเดี๋ยวโดนมะพร้าวแล้วมันไม่ติด แต้มแค่พอให้มันให้มันอยู่เฉยๆครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางแบบนี้ เราจะวางใบเตย ไว้อย่างนี้ ซึ่งตรงนี้ไม่วางก็ได้ แต่คือคือด้วยความที่ว่าอันนี้มันมีไส้ใบเตยเนาะ เพราะว่าเค้กมันเป็นแบบขาวๆข้างนอกเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่ามันคือใบเตยใช่ไหม เราก็อาจจะต้องมีของตกแต่งเป็นใบเตยนิดนึง มะพร้าวก็แล้วแต่เราชอบนะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวแห้ง ก็ซื้อสำเร็จรูปได้เลย วางป้ายโลโก้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับเค้กมะพร้าวในเวอร์ชั่นมูสมะพร้าวใบเตยลาวา ยังไงลองทำมันดูนะครับ มีคำถามสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลย